ในสุดไม่ขึ้น เพิ่งขึ้น มาชมครับ รอบรองคู่ที่สองครับ ฟรีคิกของทางด้านซีดานทัว ยืนอยู่นี่เป็นทางด้านบังกานูครับอดิศักดิ์กานู แล้วก็ปั่นมายิงด้วยขวาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อย เป็นทางด้าน บังแข้งครับขยับสกอร์ให้กับทางด้านซีดานทัวครับนำไปก่อนครับ1-0ครับ ดูมาชมกันต่อ มาที่อดิศักดิ์กานู ให้มาครับ เป็นบอลนอกไม้กับด้านขวา ย้อนหลังมาครับด้านซ้าย แทงมาจังหวะนี้แล้วก็ สายมาครับด้านแสนเชลมอน อาทิตย์ พยายามจะให้มาที่ทางด้านเจ้าต้าถามกรครับแต่ก็ บอลออก หลังไป เป็นบอลมาเตะหน้าประตูครับทางด้าน สีดานทัว เปิดมายาวๆมาที่อดิศักดิ์กานู ย้อนขึ้นหลังมา ไปต่อยังไงครับทางด้านขวา ดึงบอลลงมาใส่ขวาแล้วก็เรียบ ยังไม่ได้ก็ปฏิเสธทางด้านผู้รักษาตัวสุภชัย มาที่ เจษฎา เปิดมายาวๆจังหวะนี้นี่บอลออกข้างไปเสียแล้ว เป็นบอลทุ่มของทางด้าน สีดานทัว ทุ่มมาที่อนุเชาแล้วก็แม่จิ้มบอลมาเข้าทางด้านอาทิตย์เปิดมาติดทางด้านนพดลนคราเบียดบังกันอยู่กับด้านอาทิตย์ให้มาครับทางด้านเจษฎาไหลต่อเข้ามาจังหวะนี้เบียดแล้วก็เดี๋ยวก็ยังไงครับด้านนารายณ์ทองรอดล้มลงไปผู้ตัดสินเป้าฟาวเสียแล้ว เป็นฟรีคิกของทางด้าน ทีมงานคนเมืองลุงครับ คนเมืองลุงเอกวังสายทองเอกวังนาใน มาอยู่ที่ทางด้านซ้าย แล้วเปิดมาจังหวะนี้ไปติดบล็อกแล้วก็ อาทิตย์ สุภชัย มองแล้วครับจังหวะนี้ และก็อาทิตย์ ให้มาที่สุภชัย เปิดยาวๆมาแล้วก็ ตกพื้นจังหวะสุดท้ายทันหรือไม่ทันครับ มันออกไปแล้วครับ สมมติต่อ นาบางแข้ง ให้มากับบางแม็ก เล่นกันสั้นๆ มาชมครับ หลบมาได้ครับจังหวะนี้ครับอัครเดช นาได้ แล้วก็ยิงลูกนี้ด้านธรรมกรที่ไปติดบล็อกเข้าทางกันด้านอดิศักดิ์แต่ออกมาได้แล้วก็พาบอลเข้ามาจังหวะนี้แล้วก็เรียบยังไม่ได้ครับ มาติดด้านเจ้าแสมเฉลิมพรครับแล้วก็จะสวนมากับด้านทีมงานของคนเมืองลุงทางด้านอัครเดชจะลองยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ไปติดบล็อก มาที่แสมเฉลิมพร มาให้กับทางด้านซ้าย ยังไงครับนายเจษฎา ย้อนมาที่อาทิตย์ เปิดมาที่ถาปกรณ์ละเลละโยยออกหลังไป บังแวผู้ชายลาฝันบอกว่าขอโทษฝ่ายจัดขอโทษทีมงาน แคทเปอร์ด้วยครับนี่ นะครับ มาดูมาชมกันต่อ บอลซีดาน สามตู้ มาดูมาชมครับจังหวะนี้เปิดบอลยาวๆมาแล้วก็ตั้งมาจังหวะนี้นี่เข้าซองกับดับรุกสามตัวกับสุภชัย มากับด้านซ้าย เจษฎาให้มาอาทิตย์แล้วก็ไหลมากับด้านขวาลูกนี้ยังไงกับด้านธรรมกรเปิดมาจังหวะสุดท้าย ลงมาช่วยได้ทันครับ นี่ทางด้านฟาดินมาลีบอกว่าอัลมะนพดลเที่ยงคืนแล้วดูมากับด้านนพดลอังคารา ให้มาที่นพดลอีกครั้งหนึ่ง บังลิกนพดล และก็ด้านบังแข้ง นพดล เปลี่ยนบอลมาทางซ้ายบังบิ๊กปิยะ อดิศักดิ์กานูจับบอลลั่นมาเข้าทางด้านเจ้าแซมให้มาที่ตาถาปกรณ์แล้วก็อาทิตย์จะยิงลูกนี้ไปติดบล็อกแล้วก็ลั่นมาถึงด้านบังแข้งเปิดต่อเข้ามาให้กับด้านอดิศักดิ์ได้หรือไม่ได้แต่ทางขวาไปต่อกับด้านอโนเชาไปได้หรือไม่ได้กับด้านอโนเชามาที่ทางด้านอดิศักดิ์กานู ดึงมาที่บางแข้ง แล้วก็เขี่ยบอลออกมาก่อนครับด้านอาทิตย์ โยกเข้ามาบางแข้งครั้งหนึ่งแล้วโดนด้านถาปกรณ์จิ้มบอลไปกับด้านนารายณ์ทองรอดมาที่ตาถาปกรณ์แล้วก็แทรกบอลขึ้นกันมาได้ อยู่ที่บางมิปิยะ ออกขวามา เล่นกับด้านบางลิกนพดล ลิกนพดล มาที่อดิศักดิ์ เอาทางของแซมมี่เฉลิมพร แล้วก็ เปิดมาติดนะบางมิอโนเชา แล้วก็ โดนอนาเจษฎาตัดเกมก่อนแล้ว
จบได้ไงเราถือว่ามา ที่สามร่วมกัน กติกาเลยว่าให้โตมาบอกงามไปเลยโตจริง
โอ้มีกติกาอีกแล้วยิงจุดโทษบังดำ
รู้เรื่อง
โอ้โห
มาบอกตรงนี้เลยมาบอกนี้เลยบอก
มาครับมาชมกันต่อ อดิศักดิ์การดู ปั่นด้วยขวาจังหวะนี้ไปติดบล็อกแล้วก็ออกข้างไป
ฟรีคิกนั้นเข้าเลย
ดูมาชมกันต่อ ทุ่มยาวๆมา ที่อดิศักดิ์การดูอีกครั้งหนึ่งครับเอาบอลลงมาได้แล้วก็ไปต่อได้หรือไม่เบียดบังกันอยู่ครับด้านริมเส้นทางขวาแล้วปาดมายิงลูกนี้แล้วก็โกยังแล้วก็ ยังไงครับผู้ตัดสินบอกว่า เป็นบอลฟาวล์ครับ มาครับมาชมกันต่อ ทางด้านอาทิตย์ มาที่ เจษฎา ให้มากับด้านซ้ายแล้วก็ยังอยู่อโนเชา ไปได้หรือไม่ได้ควบมาแล้วก็อดิศักดิ์อานุได้บอลอยู่ลองใส่ขวาเรียบ โอ้โห ยังอยู่ อะไรนะอารุณหมัดคกบอกว่าฝากบอกชาริฟเมียให้กลับบ้านได้แล้วเมียให้อภัยแล้ว บอกเมียชาริฟด้วยว่าชาริฟไม่กลับแล้วหาเมียใหม่แล้ว มาครับมาดูกันต่อ มาที่ทางด้าน ผู้รักษาตัว จะได้เปิดขึ้นมา ถึงไหมจังหวะนี้ อดิศักดิ์เกี่ยวบอลลงมาแต่ก็มาเข้าทางของด้านสุภชัย ให้มาเนี่ยหน้า แสมเฉลิมพร ออกขวามาครับด้านอาทิตย์ ไปที่ทางด้านเจ้าแซมเปิดยาวๆมาลูกนี้ตกพื้นแล้วก็เข้าทางของนภังมิปิยตะวันเข้าทางของนัตตาถาปกรณ์พลิกเข้าขวา ยังไม่ได้ครับโอ้ยแล้ว ตัดสินมาหมดเวลาครับ โอ้โห ดูคนเจ็บก่อนครับทั้งคู่เลย ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปครับ ครึ่งแรกครับเป็นทางด้าน ซีดานทัวร์ครับนำอยู่ครับ1-0ครับ รอบรองคู่สุดท้ายครับ ฝากสลามถึงจาดุลด้วยวะอะลัยกุมสลามครับขอเชิญครับ ศาสีนภา เอกน้องไออุ่น
ไม่ได้กินกาแฟไม่ถึงที่เนี่ยนะไม่ถึง
ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้า
หลังจบคู่นี้ก็บังเพกับพี่ดำมา
บางแพ้กับพี่ดำครับขอเชิญ standby ครับ เอาเงินเดิมพันมาด้วยครับพี่ นี่ครับเชิญครับ ในช่วงพักเบรกคู่ชิงชนะเลิศ เดี๋ยวเราจะมีการ ยิงจุดโทษ ระหว่างบางแพ้กับบางดำ ครับ ครับ บางดำพันทาน เดิมพันอยู่ที่เท่าไหร่นะ 25,000 มาครับมาดู
นก
อารุณหมากคกบอกว่าเจษฎายาบ้าจันเมียให้กลับบ้านแล้วครับตกรอบตั้งแต่ตี 4แล้ว มาครับมาดูต่อ ทางด้านซีดานทัวร์จะได้ทุ่มเข้ามาครับ มาดูมาชมมาต่อ อนุมาที่อดิศักดิ์ พักอกลงมาจังหวะนี้ยังไงแล้วก็ไปโดนแขนทางด้านอโนเชาครับ ฟรีคิก ของทางด้าน คนเมืองลุงครับเจ้าแซม แซมให้มาที่สุภชัย ลูกนี้ยังไงครับรอเพื่อนขยับครับแล้วก็ เปิดออกมาที่ทางด้านเจ้าตาปกรณ์ แต่ก็ยังไม่ผ่านครับติดทางด้านบังมิปิยะสกัดออกข้างไปครับ ทางด้านคอมเมนต์บอกว่า FC พี่แม็กแข่งโบก มาครับ อาทิตย์มาที่เจษฎา ถึงบอลอยู่ครับ ยังไงครับมีทางด้านนารายครับเอาบอลแล้วก็นารายจ่ายต่อเข้ามาลูกนี้แม่ไปเข้าบอลช้ามากกว่าครับทางด้าน บังแข้งครับ ฟรีคิกของทางด้านคนเมืองลุงครับอาทิตย์ พยายามยิงหลายครั้งครับวันอาทิตย์แต่ก็ยังไม่มีสกอร์ครับในการนี้ของเขา ยิงลูกนี้
เอาเลยครับเอาเลย
แล้วก็ เป็นบอลออกข้างไป
มาเลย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 
จะได้ทุ่มเข้ามาครับด้านซีดานทัวร์ครับมากับด้านพี่แม็กมาที่อโนเชา
ไม่เป้า
ไปได้หรือไม่ได้จังหวะนี้มาติดด้านเจษฎาแล้วก็ดึงบอลอยู่และจิ้มบอลออกข้างไปครับจะได้ทุ่มเข้ามาครับด้านทีมงานของคนเมืองลุง
บอย ไม่เป้า
มาครับมาด้านคนเมืองลุงเอกวังสายทองเอกวังนาในมาที่ด้านเจ้าตาถาปกรณ์มากมีให้มาที่ด้านเจษฎาออกขวามาที่ด้านบางทิศแล้วก็อาทิตย์มาให้กับด้านเจษฎาแล้วก็ยังไงครับด้านเจษฎาดึงบอลเข้ากลางมาไปต่อได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ผ่าบอลมาให้กับทางด้านอัครเดชลูกนี้ตันกันอยู่แล้วมาเข้าทางของด้านอโนเชาจ่าสวนกันมา แล้วก็เรียบยังไม่ได้ แล้วก็จะสวนมาครับจังหวะนี้ของทางด้านทีมงานคนเมืองลุงเปิดบอลยาวมาติดทางด้านนพดลอังคาราเกี่ยวบอลลงมาให้กับทางด้านอดิศักดิ์อาโนอีกครั้งหนึ่งออกขวามาที่ทางด้านอาโนอาโนเชาไปได้หรือไม่ได้เข้าซ้ายเรียบยังไม่ได้ ลำโพงเล็กเหนื่อยเลย มาชมกันต่อ จะได้ทุ่มเข้ามาครับ ทางด้านจาดุล ผู้ตัดสินบอกว่าโอเครู้เรื่อง ยังไงครับทุ่มเข้ามา ที่ทางด้านพี่แม็ก เกี่ยวบอลลงมาได้ ยังอยู่กับพี่แม็กมาให้กับ ทางด้านบังมิปิยะสามารถ ไปต่อที่จาดุล แล้วก็แยกบอลมาได้กับราชอาทิตย์ไหลมาก่อนด้านนารายให้มาแล้วก็ยิงลูกดีๆยังไม่ได้ก็ไปติดบล็อกออกข้างไปพี่สมนึกมาดูกันต่อจะทุ่มยาวๆครับทุ่มมาที่นารายทองรอดเอาบอลมาให้กับด้านถาปกรณ์แล้วก็มาที่สมนึกสายขวายังไม่ยิงครับดึงบอลอยู่กับด้านสมนึกไปต่อได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ด้านสมนึกแต่ออกมาจังหวะนี้แล้วก็ มีการฟาวเกิดขึ้นก่อนครับ ฟรีคิกของทางด้าน สีดานทัว จะได้เปิดเข้ามาครับ ทางด้าน จาดุลครับ มาครับมาดูกันต่อครับทางด้าน จาดุลจะเปิดเองหรือว่า สัญญาณ มาเขาขอนกหวีด ชมกันต่อ นะก็ต้องขออภัยด้วยนะน้องๆเขาอาจจะยังไม่รู้นะ ในส่วนนี้ นะครับว่า คนที่ได้เปรียบจากการลูกฟรีคิกจะมีสิทธิ์ขอสัญญาณนกหวีดนะครับ มาดูกันต่อ ดึงบอลอยู่ ก็ให้น้องๆเขาได้ศึกษากันต่อครับ เอากลับมาชมกันต่อในสนาม ทางด้านอาทิตย์ ยังเปิดไม่ได้เล่นกับด้านอะไร ดักมาได้ก็ได้บังมิปิยะเจ้าแซมดูดบอลลงมาได้แล้วก็เคาะไม้กับด้านนารายทองรอดจังหวะนี้เบียดบังกันอยู่ไปต่อได้หรือไม่ได้ไหลมาแม่ลูกนี้ไม่มีใครครับ แล้วก็ จะสวนมาอดิศักดิ์เอาบอลขึ้นมาได้แล้วก็ให้มาที่ทางด้านสมนึกเปิดออกขวามาลูกนี้ก็ติดทางด้านบังมิปิยะ มาครับบังฤทธิ์ให้มาแล้วก็ ไปต่อได้หรือไม่ได้ มาที่อดิศักดิ์ยังไม่ผ่านทางด้านพี่สมนึกครับสกัดออกข้างไป มาดูมันชมมันต่อ ทางด้านจาดุล ทุ่มมาลูกนี้ แล้วก็แย่งบอลมาได้แล้วผู้ตัดสินเอาฟาวครับด้านอดิศักดิ์กานูก็เป็นฟาว เป็นใบเหลืองครับด้านจาดุลครับ ชมมันต่อ มาชม ถาปกรณ์ โยกมาลูกนี้แล้วก็เบียดบังกันอยู่เขี่ยบอลยังไม่ขาดครับอาทิตย์ได้บอลจังหวะนี้ใส่ขวายังไม่ได้ โอ้โหวันนี้ไม่มาจริงๆครับสกอร์ของอาทิตย์ครับ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ยิงไกลค่อนข้างดีครับคนนี้ครับ ทางด้านพิทิตอาทิตย์ มาดูมาชมกันต่อ ด้านคนเมืองลุง ทุ่มมาที่นารายทองรอดให้อาทิตย์มาที่นารายนารายมาที่สมนึกสมนึกมาที่อาทิตย์อาทิตย์มาที่นารายแล้วก็ยังไงครับนารายแต่งกับขวาเรียบ ยัง ไม่ได้ โอ้โห คุณชิงภาคนะเดี๋ยวนะ คุณชิงภาคไม่คุณชิงภาคพี่ไม่มีเสียงแล้วไปต่อ อีเด้ ทางด้านเจษฎาให้มาที่สมนึก ทันครับจะต้า ถามกร ล็อกเข้ามาลูกนี้แล้วก็เจษฎาให้มาที่อาทิตย์จะใส่ละเรียบ ยังไม่ได้ครับโอ้โห ไปติดบล็อกไปติดเซฟ มาดูมาชมมาต่อมีขยับครับเอาด้าน ชัยวัฒน์ชัยเจริญลงมาครับให้มาที่ชัยวัฒน์หลุดมาแล้วครับด้านชัยวัฒน์จังหวะนี้ยังไงดึงบอลอยู่มาที่ด้านบังฤทธิ์ได้บอลแล้วก็บังฤทธิ์ใส่ขวาลูกนี้ไปติดบล็อกเข้าทางด้านชัยวัฒน์ล็อกเข้าขวาแล้วก็มาที่บางแข้งยิงยังไม่ได้ครับ แต่ที่ทางด้านเจษฎา หมดเสียงแล้ว ตายจริงจริงเจอลำโพงแบบนี้ตาย แพ้เลยลำโพงนี้ มาครับบังฤทธิ์ แล้วก็ไม่ด้วย มาดูมาชมกันต่อ สุภชัย มาที่บังมิปิยะ จะได้ทุ่มเข้ามาครับทางด้านคนเมืองลุง นารายณ์ทองรอด มาอาทิตย์ เจษดา ไปที่อาทิตย์ แล้วก็ ไหลมาที่เจษดา ให้แม่ โอ้ไม่เข้าใจจะเติมขึ้นมาครับเช่นเดียวกันครับคิดว่านารายณ์อยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกัน มาดูมาชมกันต่อ มาครับบางแข้ง มาที่อโนเชาใส่ซ้ายแล้วก็เซฟได้ เตะมุมเข้ามาครับ เปิดมาใส่ขวาลูกนี้นี่เฮ้ย ยังไม่ได้ครับทางด้านเบียกชัยวัฒน์ชัยเจริญครับ ไม่ตรงกรอบ มาดูมาชมกันต่อ อยู่ที่อาทิตย์ มาให้กับด้านสมนึกยังไม่ได้ไหมจังหวะนี้แล้วก็ออกข้างไป เป็นทุ่มครับทางด้าน ทีมงานของซีดานทัวร์ ทางด้านพี่แม็ก ให้มาลูกนี้ติดทางด้านสมนึกครับสกัดออกไปได้ ยังอยู่ครับ ทางด้านพี่แม็ก ทุ่มเข้ามาที่อาโนชาวใส่ซ้ายแล้วก็ไปชนคานบัดซบจะสามได้อีกไหมทางด้านอาโนชาวแล้วก็ไหลมา ลูกนี้พี่แล้วก็เรียบร้อย เป็นทางด้านชัยวัฒน์ชัยเจริญครับ ยิงให้กับทางด้านซีดานทัวร์ขึ้นนำไปเป็น2-0ครับ จบแล้ว โอ้โห แล้วก็ยิงลูกนี้ยังมีครับ ที่พงสามตู้ ออกบอลไม่กับด้านซ้าย ปิยะ มาที่บังฤทธิ์ จ่ายมาลูกนี้ออกข้างไป ดีครับบังอามสวัสดีครับทางด้านเจ้าบอล แล้วก็ดันกันอยู่ พาบอลมาได้ครับรับลูกสามตัวออกบอลเร็วครับจะสวนขึ้นมากับอโนเชาให้มาเดียนะชัยวัฒน์ชัยเจริญแล้วก็เปิดมาสกัดของด้านเจ้าแซมลูกนี้ยังไม่ออกก็มาเข้าทางด้านนารายณ์ทองรอดนารายณ์ทองรอดมองแล้วก็มากับด้านอาทิตย์ไปได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ทางด้านซ้ายมีโอเวอร์แลปให้มาที่ต้านธรรมกรแล้วก็เรียบยังไม่ได้ ดูมาชมกันต่อ ทุ่มมาครับ
แพ้ก็มอบเลย
ทางด้านเจ้าต้านธรรมกรเตรียมเลยก็ได้เตรียมเลย แล้วก็ยิงลูกนี้นี่ออกหลังไป บอลของทางด้านซีดานทัวร์ ถ้าจบด้วยสกอร์นี้ครับซีดานทัวร์เอกสุเจตวงบายจาดุลจะเข้าชิงชนะเลิศกับทางด้านแคสเปอร์ยูไนเต็ดผีน้อยน่ารัก มาครับมาดูกันต่อ บอลด้านอาทิตย์ จ่ายมาลูกนี้ติดระดับบังลิกนพดลอังคารา แล้วก็ทุ่มอ้าวแล้วไม่เข้าใจกันครับ มากับระดับบังลิก ให้มาชัยวัฒน์ชัยเจริญยิงลูกนี้เป็นเซฟครับ ยังอยู่กับมาโนเชา เปิดมาชัยวัฒน์อีกครั้งหนึ่งมาลูกนี้ก็มาติดด้านอาทิตย์แล้วก็มีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับแต่ก็ยังไงผู้ตัดสินได้เป็นจังหวะได้เปรียบครับไปต่อแต่ด้านสมนึกไปได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ล็อกหลบมาแล้วผู้ตัดสินเบ้าบอกว่าฟาวล์ ที่ไหนครับที่สตูลครับ บัง อะไรนะบังเชาเล่นเหมือนเด็ก20ต้นๆเลย แกเขาเรียกว่าดูแลสุขภาพร่างกายครับสำคัญ นี่บอกได้เลยนะ30กว่าทั้งนั้น30กว่า40
ไทย
นะ อายุอานามแต่ละคนนี่บอกเลยนะ35ขึ้นไปนะ นายวาเอกอยู่ไหนครับนายวาเอกครับขอเชิญครับ นายวาเอกครับ มาครับแซมยิงลูกนี้แล้วก็สกัดเขี่ยออกมาก่อนนะบังริด มาติดด้านผู้รักษาตัวกับสุภชัย ให้มาที่ เจษดา ล็อกมาได้ แล้วก็ตัดเข้ามาจังหวะนี้ ยังอยู่ที่นารายณ์ทองรอด ไปได้หรือไม่ได้ครับด้านนารายณ์ทองรอด เคาะเข้ามาแล้วก็ ออกขวามาที่ด้านสมนึกมองแล้วจังหวะนี้ยังไงปาดเข้ามาแล้วก็ท่าท้าปะกดโยกเข้าซ้ายเรียบ ยังไม่ได้ครับโอ้โห แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันครับเป็นทางด้านซีดานทัวร์ครับ เอาชนะไปได้ครับแล้วก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านผีน้อยน่ารักแคสเปอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ man of the match นั่นนี้ครับอื่นไม่ได้นอกจาก อาโนเชา ครับอาโนเชาครับคว้ารางวัล ทางด้าน man of the match ครับ แล้วก็ ทีมงานของคนเมืองลุงครับ รับถ้วยได้เลยนะครับ รับถ้วยได้เลย
ระหว่างที่พักนี่ เนี่ย
ครับ นี่ครับพี่ยินดีนะ